ในวันแต่งงานที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของคู่รักกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงดนตรีไพเราะของวงดนตรีสดบรรเลงอย่างนุ่มนวลภายในรีสอร์ทหรูริมชายฝั่งอันดามันแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านผ้าม่านโปร่งบางไปยังโต๊ะรับแขกที่ตกแต่งด้วยดอกกล้วยไหมสีขาวอมชมพูทุกคนต่างยิ้มแย้มอบอวลด้วยบรรยากาศแห่งความรักไม่มีใครรู้เลยว่าภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงจะมีศพหนึ่งนอนอยู่บนพื้นพร้อมความลับที่ถูกฝังไว้หลายปี เจ้าบ่าวชื่อว่าภาคินหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงอายุเพียง 32 แต่มีบริษัทของตัวเองและมีชื่อเสียงในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ส่วนเจ้าสาวคือมินตราหญิงสาวผู้สง่างามและเฉลียวฉลาดเคยเป็นนักข่าวสายสืบสวนก่อนจะลาออกมาทำงานด้านการกุศลทั้งคู่พบกันในการประชุมขององค์กรสิ่งแวดล้อมและความรักก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นด้วยความเข้าใจ แต่ในงานแต่งนั้นมีอีกหนึ่งคนที่ดูจะโดดเด่นไม่แพ้เจ้าบ่าวเขาคืออิดเพื่อนสนิทที่สุดของภาคินตั้งแต่มัธยมและเป็นผู้ชายที่ภาคินไว้ใจมากที่สุดเขาคือเบสแมนในพิธีและยังเป็นคนที่ช่วยวางแผนงานแต่งงานแทบทุกขั้นตอน ไม่มีใครรู้ว่าอิดเคยแอบรักมินตรามาก่อนภาคินเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าบอกจนวันที่ภาคินแนะนำมินตราให้รู้จักในฐานะแฟนเขาก็เก็บทุกอย่างไว้ภายในใจแสร้งยิ้มและแสดงความยินดีทั้งที่ในใจพังทลาย ช่วงพิธีการดำเนินไปด้วยความสวยงามแขกเหรื่อยิ้มแย้มพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายต่างก็ปลื้มใจแต่แล้วหลังจากจบช่วงพิธีจดทะเบียนสมรสและแขกบางส่วนเริ่มทยอยเข้าลายอาหารอิดก็ขออนุญาตดึงมินตราไปคุยส่วนตัวโดยอ้างว่าจะมอบของขวัญพิเศษที่เตรียมไว้ให้ ทั้งสองเดินออกมาที่สวนเล็กๆด้านหลังรีสอร์ทกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่มุมหนึ่งจับภาพไว้ได้ว่าอิดยื่นกล่องของขวัญสีทองให้มินตราเธอรับมันมาอย่างสุภาพก่อนจะเปิดออกช้าๆข้างในไม่ใช่ของขวัญหรูไม่ใช่เครื่องประดับไม่ใช่จดหมายซึ่งซาบซ่านแต่เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายจากกล้องวงจรปิดเมื่อ3 ปีก่อนในภาพคือมินตรากำลังเดินเข้าโรงแรมหรูแห่งหนึ่งกับชายสูงวัยคนหนึ่งซึ่งภาคินเคยบอกว่าเป็นศัตรูทางธุรกิจคนสำคัญของเขา มินตราหน้าถอดสีเธอพยายามอธิบายว่าเรื่องมันไม่ใช่อย่างที่คิดแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่ออิดก็พูดขึ้นเบาๆด้วยเสียงสั่น เธอเคยทำลายคนที่ฉันรักและวันนี้เธอกำลังจะทำลายเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด มินตราถอยหลังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ก็ช้าเกินไปอิดชักมีดเล่มเล็กที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อออกมาอย่างรวดเร็วและแทงเข้าไปที่สีข้างของมินตราโดยไม่ลังเลเลือดทะลักออกมาประชุดแต่งงานสีขาวจนกลายเป็นสีแดงเข้ม เสียงกรีดร้องของมินตราทำให้พนักงานรีสอร์ทรีบวิ่งมาก่อนที่อิดจะเดินหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างใจเย็นราวกับทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้ว ภาคินมาถึงในเวลาไม่กี่นาทีถัดมาเห็นร่างคนรักนอนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่เคยตั้งใจให้เป็นฉากหลังของความสุขเสียงร้องไห้ของเขาดังก้องในหูของทุกคน ตำรวจมาถึงในเวลาไม่นานและจับตัวอิดได้ที่หน้าหาดเขาไม่ขัดขืนไม่หลบหนีและไม่พูดอะไรอีกเลยนอกจากประโยคเดียว ผมแค่ไม่อยากให้เขาต้องถูกหลอกเหมือนผม เรื่องราวเริ่มสับสนมากขึ้นเมื่อมีการสืบสวนเชิงลึกพบว่าเหตุผลที่อิดก่อเหตุอันน่าสะพรึงกลัวในวันแต่งงานนั้นไม่ได้มีแค่ความรักข้างเดียวหรือความแค้นส่วนตัวเพียงอย่างเดียว ตำรวจได้เจอหลักฐานสำคัญในห้องพักของอิดที่โรงแรมแฟ้มเอกสารหนาแน่นด้วยข้อมูลธุรกรรมทางการเงินการโอนเงินผ่านบัญชีลับและภาพถ่ายของมินตราในหลายสถานที่ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาเฝ้าติดตามเธอมานานหลายเดือน แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือจดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยลายมือของมินตราสะท้อนให้เห็นความจริงอีกด้านที่ไม่มีใครคาดถึง ถึงอิด ฉันไม่รู้ว่าความลับนี้จะทำร้ายเธอแค่ไหนแต่ฉันเลือกจะบอกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อ3 ปีก่อนฉันไม่ได้รักภาคินฉันทำทุกอย่างตามคำสั่งของคนที่จ้างฉันมาฉันถูกส่งเข้าไปเพื่อใกล้ชิดและสืบข้อมูลบางอย่างจากเขาเกี่ยวกับการทุจริตในโครงการของเขาในจังหวัดชายแดนแต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันกลับรักเขาโดยไม่รู้ตัว ฉันพยายามถอนตัวแต่คนที่อยู่เบื้องหลังก็ขู่จะเปิดโปงฉันหากฉันไม่ทำตาม ตอนนี้ฉันกำลังหาทางหลุดพ้นจากทุกอย่าง หวังว่าเธอจะเข้าใจ จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนไว้ก่อนงานแต่งไม่กี่วันและไม่มีใครรู้ว่าภาคินเคยได้อ่านมันหรือไม่แต่ที่แน่ๆคืออิดรู้เขารู้ทุกอย่างก่อนที่จะมีใครรู้และเขารู้ว่าสิ่งที่มินตราทำแม้จะเพราะความจำเป็นหรือความกลัวคือการหักหลังต่อคนที่เขารักและภาคินก็ไม่เคยรู้เลย ในระหว่างการสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจยังค้นพบเบาะแสว่าภาคินเองก็ไม่ได้สะอาดอย่างที่เขาดูเป็นชายคนที่ปรากฏในภาพถ่ายกับมินตราศัตรูทางธุรกิจของภาคินจริงๆแล้วคืออดีตหุ้นส่วนที่เคยร่วมมือกันทำโครงการใหญ่ในภาคใต้ก่อนที่ภาคินจะตัดขาดและดึงผลประโยชน์ทั้งหมดมาเป็นของตัวเองส่งผลให้ชายคนนั้นถูกฟ้องล้มละลายและเกือบเอาชีวิตไม่รอด และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มีคนจ้างมินตราเข้าไปใกล้ชิดกับภาคินในนามของสายลับทางธุรกิจภารกิจที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องของหัวใจ แต่ปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำตอบคือใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจ้างวานทั้งหมดและเพราะเหตุใดอิดถึงรู้เรื่องนี้ทั้งหมดในเมื่อไม่มีใครเปิดเผยให้เขาฟัง คำตอบเริ่มเผยตัวเมื่อมีการสืบค้นอุปกรณ์ส่วนตัวของอิดรวมถึงแล็ปท็อปส่วนตัวของเขาที่นั่นตำรวจพบการแชทเข้ารหัสกับบัญชีผู้ใช้นิรนามชื่อ Revenant 04 การพูดคุยที่เกิดขึ้นเป็นเวลานานเกือบปีแสดงให้เห็นว่าอิดได้รับข้อมูลลับมากมายจากแหล่งข่าวนี้รวมถึงการส่งภาพถ่ายมินตราข้อมูลบัญชีโอนเงินและคำแนะนำในลักษณะชักนำให้เขาเชื่อว่ามินตราคือภัยคุกคามต่อภาคิน แต่เมื่อแกะรหัส IP ต้นทางกลับพบว่า Revenant 04 ใช้ VPN ซ้อนหลายชั้นและเปลี่ยนจุดเชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลาแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือในบางครั้งที่ VPN หลุดชั่วคราว IP ต้นทางกลับอยู่ในบริษัทของภาคินเอง นี่หมายความว่าอย่างไร ตำรวจเริ่มตั้งสมมติฐานใหม่มีความเป็นไปได้ว่าภาคินอาจจะรู้เรื่องมินตราอยู่ก่อนแล้วและจงใจให้คนในบริษัทหลอกล่ออิฐให้เชื่อว่าตัวเองค้นพบความจริงด้วยตัวเองบีบให้อิฐลงมือโดยตรงเพื่อที่ตัวเองจะไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำใดๆหากเป็นเช่นนั้นภาคินคือคนที่ชาญฉลาดเยือกเย็นและอำมหิตที่สุดในเรื่องนี้เขาอาจวางแผนล่วงหน้าอย่างแนบเนียนโดยใช้ความไว้ใจของเพื่อนสนิทมาเป็นเครื่องมือในการกำจัดภรรยาที่กลายเป็นภัยโดยไม่ต้องลงมือเองแม้แต่น้อย แต่เหตุผลของเขาคืออะไรเป็นเพียงการทรยศทางธุรกิจหรือมีบางอย่างลึกซึ้งกว่านั้น คำถามเหล่านี้ยังไม่มีใครตอบได้และภาคินเองก็ดูเหมือนจะกลับเข้าสู่โลกของเขาอย่างเงียบงันไม่มีคำให้สัมภาษณ์ไม่มีการออกสื่อไม่มีแม้แต่คำขอบคุณหรือแถลงการต่อครอบครัวของมินตรา อิฐถูกคุมขังรอการพิจารณาคดีเขานั่งเงียบในห้องขังดวงตาจ้องมองไปยังพื้นห้องอย่างว่างเปล่าผู้ต้องขังคนอื่นบอกว่าเขาพึมพำชื่อภาคินในยามค่ำคืนและบางคืนก็หัวเราะกับตัวเองเบาๆเหมือนกับเข้าใจอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่อาจเข้าถึง เรื่องราวยังไม่จบเพราะในขณะที่สื่อเริ่มลืมเลือนเหตุการณ์วันแต่งงานนรกนั้นไปทีละน้อยผู้หญิงคนหนึ่งในชุดดำลึกลับเดินทางมาถึงเมืองไทยจากต่างประเทศ เธอเข้าไปพบอิฐในเรือนจำ ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใครไม่มีการบันทึกชื่อเธอในทะเบียนผู้เยี่ยมเธอไม่พูดอะไรแต่ส่งซองจดหมายซองหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมคำพูดสั้นๆบอกเขาว่าฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เขาคนเดียวที่ลงมือ ซองจดหมายนั้นถูกส่งต่อถึงอิฐในเย็นวันเดียวกันเขานั่งอยู่ในมุมห้องขังสีเทาหม่นภายในห้องที่ไร้เสียงนอกจากลมหายใจของตัวเองเขาเปิดซองด้วยมือที่สั่นเบาๆข้างในเป็นกระดาษบางๆสีครีมพร้อมข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือผู้หญิงที่เขาไม่คุ้นเคย เขาใช้เธอได้เก่งกว่าที่ฉันคิด แต่เกมยังไม่จบ เราจะเล่นต่อในแบบของเรา อิดอ่านแล้วหลับตาแน่นเสียงลมหายใจของเขาเปลี่ยนไปจากความเครียดกลายเป็นความตระหนักเขากระซิบเบาๆว่าเธอรู้เธอรู้ทั้งหมด วันถัดมาเจ้าหน้าที่เรือนจำตรวจพบว่ามีอีเมลลึกลับถูกส่งไปยังที่อยู่อีเมลปลอมซึ่งเชื่อมโยงกับอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองมีการแนบไฟล์เสียงที่บันทึกเสียงสนทนาในช่วงหนึ่งของการประชุมภายในบริษัทภาคินเสียงของภาคินชัดเจนพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ฉันไม่เคยคิดว่าเขาจะลงมือจริงแต่ถ้าเขาทำมันก็จบปัญหาไปเปลาะหนึ่ง ประโยคนั้นเพียงพอที่จะสร้างรอยร้าวขนาดใหญ่ในภาพลักษณ์ของภาคินสื่อเริ่มกลับมาขุดคุ้ยและบีบบริษัทของเขาจนหุ้นตกอย่างรุนแรงบรรดานักลงทุนเริ่มถอนตัวสายข่าวหลายคนพยายามเจาะข้อมูลภายในองค์กรเพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างการเสียชีวิตของมินตราและการกระทำของภาคิน ในขณะเดียวกันหญิงลึกลับคนนั้นยังคงเดินเงียบๆผ่านเงามืดของกรุงเทพเธอเริ่มปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆที่เชื่อมโยงกับมินตราบ้านเก่าที่ทำงานเก่าห้องสมุดที่มินตราเคยนั่งอ่านแฟ้มคดีหรือแม้กระทั่งโรงแรมที่เธอเคยเจอกับชายคนที่จ้างเธอเธอเหมือนคนที่กำลังสะสมเศษชิ้นส่วนของปริศนาก่อนจะนำมันมาต่อกันในเวลาที่เหมาะสม ชื่อของเธอไม่ปรากฏในระบบฐานข้อมูลใดๆไม่มีหมายเลขบัตรประชาชนไม่มีลายนิ้วมือในฐานข้อมูลของรัฐแต่เธอรู้เรื่องของมินตราอย่างลึกซึ้งเกินกว่าคนธรรมดาเธอรู้ว่ามินตราเคยไปเรียนภาษาในเชียงใหม่รู้ว่าเธอเคยหนีจากบ้านตอนอายุ16เพราะความรุนแรงในครอบครัวและรู้ว่าเธอเคยส่งเงินให้แม่ทุกเดือนโดยใช้ชื่อปลอม หญิงลึกลับคนนั้นกำลังทำบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจหรือบางทีเธออาจเป็นคนเดียวที่เข้าใจทุกอย่าง ด้านภากินเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นเขาได้รับโทรศัพท์จากเบอร์แปลกในเวลา 3:00 นทุกคืนไม่มีเสียงไม่มีคำพูดแต่มีการหายใจเบาๆที่ปลายสายเหมือนเสียงของใครบางคนที่เฝ้ามองอยู่จากที่ไกลๆคืนหนึ่งเขาเปิดกล้องวงจรปิดในบ้านที่ควบคุมผ่านมือถือและพบว่ามีช่วงเวลาเพียง8วินาทีที่ภาพหายไปก่อนจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับรูปภาพของมินตราวางอยู่หน้ากล้องโดยไม่มีใครรู้ว่ามันเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ภากินเริ่มหวาดระแวงเขาสั่งให้เปลี่ยนทีมรักษาความปลอดภัยย้ายบ้านยกเลิกทุกกำหนดการออกงานและประชุมแต่ยิ่งเขาหนีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามหลังก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ในอีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มเห็นว่าคดีนี้มีความซับซ้อนมากกว่าการฆ่าด้วยแรงหึงหวงธรรมดาพวกเขารื้อแฟ้มคดีที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินโครงการอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ชายแดนและเครือข่ายของอดีตนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ2 ปีก่อน ทุกเส้นทางที่สืบกลับไปเหมือนจะวนกลับมาหาจุดเดียวกัน ภากิน เมื่อเจ้าหน้าที่ขอหมายค้นสำนักงานใหญ่ของบริษัทภาคินพวกเขากลับพบว่าเอกสารจำนวนมากได้ถูกทำลายและฮาร์ดไดรฟ์หลักของแผนกการเงินถูกขโมยไปก่อนหน้า1 วัน ใครเป็นคนทำหรือภากินรู้ล่วงหน้า แต่เรื่องที่น่าสงสัยที่สุดเกิดขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านของภากินจับภาพได้หญิงลึกลับคนนั้นยืนอยู่กลางฝนหน้าประตูรั้วเธอไม่ขยับไม่หลบกล้องและเงยหน้ามองตรงไปที่เลนก่อนจะเดินจากไปช้าๆทิ้งเพียงรอยเท้าเปียกน้ำที่หายไปในความมืด เช้าวันถัดมาภากินได้รับพัสดุกล่องหนึ่งไม่มีชื่อผู้ส่งข้างในเป็นกล่องบันทึกเสียงพร้อมเทปคาสเซ็ตของเก่าที่ไม่มีใครใช้แล้วเขาหยิบมันขึ้นมาเปิดฟังและในทันทีที่เสียงของมินตราดังขึ้นเขานิ่งงัน ภากินถ้าเธอฟังเทปนี้อยู่แปลว่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เธอเคยสัญญาว่าจะไม่หลอกฉัน แต่ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าใครคือคนที่เล่นเกมนี้เก่งกว่ากัน เสียงของมินตราในเทปยังคงดังต่อเนื่องเป็นเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลับที่เก็บงำมานานนับปี ฉันรู้ว่าเธออาจกำลังโกรธหรือกลัวหรืออาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้เธอรู้ก็คือฉันไม่ได้มาในชีวิตเธอเพื่อทำลายฉันมาเพราะบางอย่างนำพาเราให้เจอกันไม่ว่าจะด้วยแผนการหรือโชคชะตาฉันเลือกจะรักเธอเองไม่ใช่เพราะใครสั่ง ภาคินนิ่งฟังเทปหมุนช้าๆเสียงเครื่องเดินสะเทือนแผ่วเบาในแววตาเขาฉายความเศร้าปนโกรธปนสับสนทุกอย่างที่เคยเชื่อมั่นเริ่มพังทลายลงทีละชั้น แต่เมื่อความรักเจอกับความลับมันก็เหมือนระเบิดเวลาที่ไม่รู้จะทำลายใครก่อน เมื่อเสียงจบลงเทปหยุดหมุนภาคินก็ยกมือขึ้นปิดหน้าเขารู้ดีว่าทุกอย่างกำลังจบลงไม่ใช่แค่เรื่องราวของมินตราแต่อาจหมายถึงอำนาจชื่อเสียงและโลกที่เขาสร้างขึ้นจากความลวง วันต่อมาข่าวใหญ่ที่สุดในประเทศถูกเผยแพร่ไปทั่วทุกช่องทีวีเว็บไซต์และแพลตฟอร์มออนไลน์หลักฐานใหม่มัดตัวภาคินนักธุรกิจหมื่นล้านคดีลอบวางแผนฆ่า คลิปเสียงที่ได้รับจากหญิงลึกลับถูกส่งไปยังสื่อโดยไม่ระบุที่มามันบ่งชี้ถึงการวางแผนซ้อนทรัพย์ของภาคินที่ใช้จิตวิทยาโน้มน้าวให้อิดลงมือเพื่อกำจัดมินตราโดยไม่ให้ตัวเองต้องแปดเปื้อนเขาไม่เพียงรู้ว่าเธอคือสายลับแต่ยังรู้ว่าเธอรู้ความลับของเขามากเกินไปและกำลังจะเปิดโปง อิดในเรือนจำนั่งดูข่าวนั้นด้วยรอยยิ้มเศร้าๆเขาไม่ได้ดีใจที่ความจริงถูกเปิดเผยเขาเพียงรู้สึกว่าความยุติธรรมแม้จะมาช้า แต่มันก็มาถึงวันหนึ่งเขาอาจจะได้ล้างมลทินหรืออย่างน้อยได้หลุดพ้นจากภาพจำของฆาตกรเพียงอย่างเดียว ภาคินถูกจับกุมอย่างเงียบเชียบโดยหน่วยพิเศษเขาไม่ต่อต้านไม่หนีไม่แม้แต่จะเถียงเขาเพียงกล่าวสั้นๆขณะโดนใส่กุญแจมือว่าบางทีฉันก็ควรจะฟังเธอตั้งแต่แรก และในช่วงเวลาที่โลกของเขากำลังพังลงหญิงลึกลับคนนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้ในงานรำลึกเล็กๆที่จัดขึ้นเงียบๆโดยเพื่อนเก่าของมินตราในองค์กรสิ่งแวดล้อมเธอวางดอกกล้วยไม้ขาวหน้ารูปถ่ายของหญิงสาวที่เคยยิ้มอ่อนโยนต่อกล้องจากนั้นก็เดินจากไปโดยไม่พูดสักคำแต่กล้องของนักข่าวสมัครเล่นที่ไปร่วมงานจับภาพเธอไว้ได้ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนเพราะเธอคือใครบางคนที่เคยหายไปจากระบบราชการไทยเมื่อหลายปีก่อนอริญญาเจ้าหน้าที่ข่าวกรองหญิงที่ถูกเชื่อว่าเสียชีวิตในปฏิบัติการลับแถบชายแดน ไม่มีใครรู้ว่าเธอรอดมาได้อย่างไรและเพราะเหตุใดเธอถึงหวนคืนมาในเวลาที่เหมาะเจาะเช่นนี้บางคนคาดเดาว่าเธอคือผู้ที่สืบเรื่องนี้มาตลอดเพื่อช่วยมินตราหรือเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับใครบางคนที่เธอเคยรัก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเธอกลายเป็นตำนานในโลกเงียบๆของสายลับ เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการศาลหลักฐานทั้งหมดรวมถึงเทปเสียงบันทึกการแชทเอกสารธุรกิจและคำให้การจากผู้ที่เกี่ยวข้องส่งผลให้ภาคินต้องรับโทษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศาลตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ให้ลดหย่อนโทษเนื่องจากเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนและใช้อำนาจในทางมิชอบ มินตราไม่ได้มีโอกาสพูดครั้งสุดท้ายแต่เสียงของเธอในเทปนั้นกลับกลายเป็นเสียงที่อยู่ในใจของผู้คนทั่วประเทศ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักที่ผิดพลาดหรือความแค้นที่ครอบงำแต่มันคือภาพสะท้อนของสังคมที่ความจริงถูกซ่อนด้วยหน้ากากแห่งความสำเร็จ เรื่องราวของเธอกลายเป็นหนังสือที่ถูกเขียนในชื่อเจ้าสาวที่ไม่มีโอกาสกล่าวคำลาสุดท้ายและภาพยนตร์สารคดีที่ฉายในระดับนานาชาติ อิดได้รับการลดโทษในเวลาต่อมาหลังจากเปิดเผยข้อมูลลับที่ช่วยตำรวจสาวถึงตัวบุคคลสำคัญอีกหลายรายเขาไม่ได้ออกมาท่ามกลางแสงแฟลชหรือเสียงปรบมือเขาเพียงเดินออกจากประตูเรือนจำอย่างเงียบๆแล้วหายไปในฝูงชน และที่ริมทะเลอันดามันณสถานที่ที่ทุกอย่างเคยเริ่มต้นหญิงคนหนึ่งในชุดขาวยืนมองผืนน้ำสีครามเธอวางดอกกล้วยไหมสีชมพูอ่อนลงบนคลื่นที่ซัดเข้าเกาะเบาๆดวงตาเธอเต็มไปด้วยความทรงจำไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครบางคนบอกว่าเธอคือญาติของมินตราบางคนเชื่อว่าเธอคือผู้วางหมากทั้งกระดาน แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ทุกคนรู้แน่เรื่องราวนี้จะไม่มีวันถูกลืมและชื่อของมินตราจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าความรักและความจริงที่ไม่เคยตาย เธออาจไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้วแต่เสียงของเธอยังคงดังชัดเจนในใจของใครหลายคน และนั่นคือจุดจบของความลวงจุดเริ่มต้นของความจริงที่โลกทั้งใบไม่อาจเมินเฉยอีกต่อไป